นูวันนี้จูนจะตำแจ่วพริกสดนะคะ นี่คือพริกปีประหลาดค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะย่างกระเทียมกับหอมแดงค่ะ คั่วหอมแดงกับกระเทียมค่ะ เดี๋ยวไปตำรวมกันกับพริกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปรุงง่ายๆค่ะ ผงชูรสปลาร้าน้ำปลาแล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ ก็ได้แจ่วปลาร้าค่ะ แจ่วพริกสดแซ่บๆแล้วค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ มีทั้งปลาทอดปลานึ่งไข่ตุ๋นเนาะค่ะเนาะตำแจ่วกินแซ่บๆค่ะมื้อนี้ มามากินนำกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ จุนมาแล้วค่ะ <laughs> มื้อนี้ตำแจ่วเนาะค่ะเนาะ แจ่วบักพริกปีปลาหลาดค่ะตำแจ่วสด แจ่วปลาแดก ปลาลิ้นหมาค่ะ ปลาลิ้นหมาทอด อันนี้ปลาโดราดาหนึ่งค่ะ จุนแกะเนื้อมันไว้ค่ะ เอามาอุ่นกินพี่น้อง ข้าวเหนียว ผักลวก ผักสด มีหมด มาเด้อค่ะ มา มากินนำกันกับจูนค่ะ ไข่ตุ๋น มาค่ะ มา มากินแซ่บๆพี่น้อง หกโมงแลง Um, the time now six P M I'm gonna have um, spicy spicy chili dip paste. Yeah, and this one is uh, uh fish deep fried fish. โอ้เบิ่งข้าวจูนพี่น้อง and steamed fish. Come and enjoy. แฮนข้าวอีกแล้วพี่น้องจ๋า จูนแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ มากินต่อค่ะพี่น้อง จูนเอามือไปลูบน้ำจักหน่อยค่ะ เพราะว่าในนี่จูนก็ใส่น้ำมันอยู่ค่ะ ใส่น้ำมันมะกอก นี่ค่ะแจ่ว โอ้ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ เหลือบ่เห็น ขิงค่ะ ขิงสด ดอกกระหล่ำลวกค่ะ อืม ตุยๆแล้วค่ะ เสียงนก เอาว่างหนึ่งก่อนค่ะ บ๊วยเล้ง พื้นที่หน่อยพี่น้อง อันนั้นก็อยาก อันนี้ก็อยาก ลวกค่ะ หวานหวาน ตัวกินนะคะขาดแจว เนื้อปลา ปลาบีมปลาโดราด้า เป็นเมนูเจริญอาหารค่ะ เนื้อปลา ขิงสด ปลาลิ้นหมาสด ซื้อมาจากเบดีดอมค่ะ เอามาทอดแซ่บอยู่ค่ะ อืมติดฟันอีกแล้ว ตุ๋ยคำใหญ่ๆไปเลยค่ะพูน่ะ <laughs> อันมะเขือม่วง อืม มารัวกระสุนค่ะ แจ่วแซ่บ เบ้ยเล้งลวก อืม กรอบนอกงึก กินเสร็จสิย่างเข้าไปในเมืองอีกค่ะ เมื่อวานพากันไปเมืองโทรศัพท์ มื้อนี้ก็เลยสิเข้าไปซื้อค่ะ แฟนจูนสิซื้อให้จูนวันเกิด ไอโฟน สิบเอ็ด ค่ะ ซื้อ memory หน่อยค่ะบ่ซื้อ memory หลายหรอก โทรศัพท์แพง เสียดายเงิน แต่มันจำเป็นค่ะ ก็เลยต้องซื้อ จากแปดร้อย แปดร้อยสามยูโรค่ะ เขาลดเหลือ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเท่าไหร่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คือสามสิบเก้านี่แหละค่ะ ยูโร สองหมื่นเจ็ด แค่บ่กี่กิกะไบต์เอง หกสิบสี่คือเก้าสิบสี่เนาะ จูนก็จำบ่ได้ เสียดายเงินค่ะพี่น้อง เรื่องโทรศัพท์จุนบ่ปานใดเด้ค่ะ จุนเฉยๆ ขอแต่ว่าได้ใช้พอได้ใช้จุนก็โอเคค่ะ มันบ่แม่นถูกๆเนาะค่ะเนาะตั้งสองหมื่นกว่า แฟนจูนว่า เมื่อวานพากันไปเมือง สิได้ตัดสินใจค่ะ จูนก็มาคำนวณ กับของ เอ ไอ เอส เอ เอ็น ก็ถูกกว่าแล้วค่ะ แต่นี่เราซื้อ โดยตรงเนาะค่ะของ iPhone บ่แม่นร้านโทรศัพท์ เป็นของ iPhone ค่ะ ร้าน iPhone คันจูนอยู่กรุงเทพคันแฟนจูนโอนเงินไปจูนซื้อค่าโทรศัพท์จูนบ่ทันได้ซื้อเด้ค่ะ <laughs> คันจูนเห็นเงินสดแล้วจูนบ่กล้าควักออกแหมค่ะ จูนเสียดาย ซื้อโทรศัพท์ จูนสิรอ รอให้ราคามันลงก่อนค่ะ จูนสิใช้ช้ากว่าคนอื่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าจูนบ่สนใจเรื่องพวกเนี้ย ไผมีใช้ไวก็ใช้ไปโลดค่ะ แต่ว่าจูน จูนเสียดายเงินค่ะ อันนี้แฟนจูนเพิ่นซื้อเพิ่นก็ว่า จูนจำเป็นค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ของจูน มันพังแล้ว หน้าจอแตกค่ะเครื่องนี้ เอส อี เอส อี เขามาใหม่ เขามาสเปนค่ะ เอส อี เครื่องคล้ายๆ iPhone แปด เลย แต่จุน จุนเทียบแล้วจุนบ่มักค่ะ ถูกนำสี่ร้อยกว่ายูโรค่ะ iPhone เอส อี ใหม่ เจ้าแนวอยากกินไข่ตุ๋นก็อยาก ข้าวพอแล้วค่ะจุนแน่นแล้ว มันจะกินผัก แน่นข้าวเหนียวแล้ว มื้ออื่นจุนบ่ได้อัดคลิปค่ะมื้ออื่นมุกจุนจะไปกินดินเนอร์ วันเกิดจุนล่วงหน้า พอวันศุกร์จุนจะไป บ้านเกิดแฟนเนาะค่ะเนาะแฟนก็เลยสิพาไปกินดินเนอร์มื้ออื่นค่ะ เดี๋ยวไปกินอีก อยู่บ้านแฟนจุนกับพ่อแม่แฟนค่ะ ไปกินเลี้ยงวันเกิดจุน จุนอัดคลิปนี้ไว้จุนสิเอาลงมื้ออื่นนะคะเนาะ มื้ออื่นวันพฤหัส แต่ว่าจุนสิลงคลิปที่จุนเฮ็ดปลาแดกไว้ก่อนค่ะเนี่ยแหละจุนสิลงมื้อนี้ค่ะคลิปเฮ็ดปลาแดก จุนมักเกลือไว้ตั้งวันที่ยี่สิบสอง เดือนที่แล้วค่ะ มื้อนี้มาปรุงเพิ่ม เดี๋ยวจุนเอาคลิปลงค่ะ เฮ็ดปลาแดกเทื่อแรกในชีวิตค่ะจุนใส่ปลาทูหางแข็ง แต่สีแดงดีๆค่ะเนื้อมัน เฮ็ดเทื่อแรกในชีวิตเลย เนื้อปลากินบ่หมด เอาไว้จะตำให้ขนมจีนค่ะ เนื้อปลามันฟูดีไม่ต้องเขาตำ สามตัวเละตุ้มเป๊ะ ทอดตอนแรกบ๊อบบ๊อบบ๊ห้อยแป้งไหมค่ะ อันนี้จะเอาแป้งคุกๆแป้ง อันนี้ทอดไปเลย มันก็เลยติดกระทะ เละตุ้มเป๊ะ สามตัว แต่ว่าจุนทอดมันกรอบๆ ปลานี่ล่ะ ปลาลิ้นหมานี่ล่ะมะเขือม่วง ว่ามันหน่วยม่วงม่วงดำๆนะคะ มันจะเป็นม่วงม่วงใสๆค่ะ มันจะมีสองแบบมะเขือม่วงอยู่นี่ค่ะ มันจะเป็นหน่วยดำๆเข้มๆ ม่วงเข้มๆ แล้วคือเป็นม่วงแบบใสๆค่ะ ม่วงอ่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่จูนซื้อมา มีอยู่สองแบบ อยู่ในห้างค่ะ แต่ว่าอยู่ร้านจีนจะเป็นมะเขือม่วงหน่วยยาวๆเสียงคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เล่มกันค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วต้องกินให้หมดพี่น้องเดี๋ยวมันจะเสีย อันนั้นก็เอาใส่ตู้เย็นค่ะ ขวดแก้ว ไข่ตุ๋นไม่ได้ทำยากเลยค่ะ <laughs> จุนเฮ็ดแบบง่ายๆ ไข่ทับซีอิ๊วขาว คลิปจุนไปแล้วค่ะพี่น้อง อืม ซีอิ๊วขาว หอมหอม <laughs> เดี๋ยวจุนขอลาไปก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้สิเอาลงมื้ออื่นนะคะเด้อสิเอาลงวันพฤหัสค่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปปลาแดกเฮ็ดปลาแดกลงก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ